นิทานอีสปเรื่องนกกระจาบน้อยเจ้าปัญญา นกกระจาบตัวหนึ่งถูกนายพรานใช้ตาข่ายดักจับมาพร้อมกับนกกระจาบตัวอื่นๆ เมื่อถูกนำมาถึงบ้านของนายพราน นกกระจาบแต่ละตัวต่างมีท่าทีอิดโรยเพราะความร้อนและหิว นายพรานจับนกกระจาบพวกนั้นไปขังไว้ในกรง แล้วนำอาหารซึ่งมีทั้งข้าวและเมล็ดถั่วมาให้นกกิน นกกระจาบต่างยื้อแย่งกันกินอาหารที่นายพรานนำมาให้จนหมด ในบรรดานกกระจาบที่ถูกจับมา มีนกกระจาบน้อยตัวหนึ่งร่วมอยู่ด้วย เจ้านกกระจาบน้อยคิดถึงพ่อแม่มาก จึงพยายามคิดหาวิธีที่จะกลับบ้านไปหาพ่อแม่ของมัน เช้าวันรุ่งขึ้นมีพ่อค้ามาขอซื้อนกกระจาบ นายพรานขายให้พ่อค้าจึงเลือกเอาแต่ตัวที่อ้วนท้วนและแข็งแรงไป